สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะTim 99 Channel นะคะ เราจะมา พามาชมไหว้พระขอพร วัดห้วยบงพระพุทธบาทสี่รอยดอยขุนบงนะคะ ค่ะ ไปเลยค่ะ FC ทุกท่าน นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิหารพระเจ้าทันใจนะคะ นี่ค่ะ แต่ด้านตรงข้ามนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะคะ วัดห้วยบงนะคะ ไป เดินขึ้นไหวไหม
หนูจะอยู่ในรถรอนะ
โอเค ไปไป
ค่ะโอเค
ไหนๆมาแล้วเนาะ
จ้าตามสบายเลย
จ้า
จ้ะ
ไปแล้วทีนี้เราก็จะเดินขึ้น ไปกราบขอพร อะไรพี่พร รอยพระพุทธบาท
ใช่
มีกี่ขั้นเนาะเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่า400ขั้น
400 ขั้นนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอนับก่อนนะ 1 2 3 4 5
จะไหวไหมเนี่ย รอยพระพุทธบาทสี่รอยของวัดห้วยบงเนาะ
ขุนบง
ขุนบงหรือห้วยบงอันเดียวกันนะคะ วัดนั้นห้วยบง ไว้ยะ โน่นนะคนเจ็บขาไปโน่นแล้วไปขอพลัง พี่พรตามมาเลยค่ะ FC ทุกท่านมาขึ้นบันไดด้วยกัน ทั้งหมด400 ขั้นใช่ไหมคะพี่พร
ใช่
ไม่ไหวก็ต้องไหวมาถึงที่แล้วเนาะ ขอบารมีเทพเทวดาทั้งหลายจงเปิดทางให้เดินไหวนะคะ ไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ เฮ้ยเขาต้องถอดรองเท้าไม่ใช่เหรอหรือไง พี่น้อยเขาต้องถอดรองเท้าเปล่า
ใช่ใช่ตอนนั้นเหมือนเราจะถอดไว้ข้างทางเนี่ย
ฮะ
ถอดไหม
ถือเอา ถือเอาไปถอดก่อนเลยก็ดี
ตอนนั้นเราถอดทิ้งไว้เนี่ยแล้วขามาแล้วก็มาสวมอ่ะ
ใช่ใช่เรา ถอดดีกว่า ถอดไปนี่พี่
เออเนาะ
ใช่ตามทำนองมัน
ใช่
เพราะเราเคยถอดนะ
เออเราจำได้เนาะ
เป็นคือเป็นว่าเคารพสถานที่
เออ
เนาะ
ใช่
อันนี้ต้นเหมือนต้นอะไรนะเศรษฐีวินสันเลย
เออที่นั่นน่ะ
ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่
ใช่แล้ว
ฮะทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว ขึ้นไงมีที่ขึ้นก็จะขึ้นไง
เหรอ โอเคไป โอ้โหกี่ร้อยขั้นไหวไหมเนาะเสียงหอบมาแล้ว
ไว้ที่
มาพี่พรมา สู้ไหมคะพี่พรในก้ม
ลุย
มาเลยลุยเห็นโบกมือหน่อยสู้สู้
ลุย ลุย
สู้สู้ อ่ะ
ยาดมก็ไม่ได้เอามานะเนี่ย เดี๋ยว หอบแหกยาดมก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวอย่ามาบอกซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่
นะ
ซอยค่อยแน่
อันนี้นะคะเราจะพา FC เดินขึ้นไปไหว้พระ ขอพร กราบไหว้สักการะ รอยพระพุทธบาทสี่รอยเนาะพี่พร พระพุทธบาทสี่รอยในพุทธท้องเนาะ
ใช่
โอ้ย
ณวัด ขุนบง
หน้าวัด ขุนบงหรือวัดห้วยบงนั่นเองนะคะ วัดนี้เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ
เมื่อ
เมื่อพศอะไรจำไม่ได้แล้ว
5-6 ปีมาละ
5-6 ปีแล้วเนาะถึงแล้วเหรอ
ประมาณ
เนาะ
ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จ
มาร่วมสร้างบันไดนาค มาร่วมบุญสร้างบันไดนาคเนาะ แล้วก็เคยมาขึ้นครั้งหนึ่ง
ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะได้มาอีกเนาะ
มันนึกจะได้มาอีกเนาะมาตามรอยบุญเก่าที่เคยสร้างไว้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหอบแล้วค่ะท่าน
<laughs> เริ่มจะพูดไม่ค่อยไหวแล้ว
เริ่ม <laughs> จะไม่ไหวแล้ว
ขอหยุดเป็นระยะระยะ
ค่ะ
ถ้าเสียงขาดหายไปก็ <laughs> อย่าตกใจนะ เพราะว่าขอหยุดหายใจเป็นระยะระยะ
คือเสียงเหนื่อย เหนื่อย <laughs> ใกล้ถึงแล้วนั่นทำไม ใกล้อ่ะตอนนั้นเรามาวันแรก
เนาะ
เหมือนไกลมากเลยเนาะ
ก็เนาะ
นะคะดูคนข้างหน้านะคะ ดูคนข้างหน้านะคะนุ่น
คนข้างหน้าบอกปวดเข่านะคะ
วัยรุ่นนะนะปวดเข่าแต่เดินนำหน้าเลยนะคะ
แต่นำริ้วเลยนะคะ ท่านี้สวยไหมคะท่า พักลบ
ใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวอึดใจเดียวเราเดินด้านนี้
คนที่บอกปวดเข่านี่นำริ้วเลยนะคะ ศรัทธาแรงกล้า นำริ้วเลยอะปวดเข่า คนปวดเข่า โอ้ยนี่ไม่ฝันว่าอยากได้มาอีก เมื่อกี้ยังนึกในใจว่า เออเสียดายเนาะไม่ได้มาอะไรเงี้ยเนาะ พี่น้อยยังถามว่า เดี๋ยวขากลับ
นะพี่พรสู้ไหม
ได้สู้สู้
สู้
สู้ ช้าๆหน่อย
400 ขั้น ไม่เหนื่อยแต่ก็หอบนิดนึงนะคะ
คืนนี้ถ้าจะหลับดีๆเนาะ
แม่นแหละ
โอ้โหพี่น้อยยกนิ้วให้เลย
ใจสู้ไง ใจสู้
ยกนิ้วให้เลยพี่น้อย
โอ้ย
มันของต้นอะไรอย่างเนี่ย
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะคะ เสียงหายใจแรงละ
พักแข้งกำเนิด โอ้คนบางคน
อีกใกล้ถึงแล้วค่ะ400 ขั้น ใช่ไหม นี่ค่ะจะเอาเป็น
อันนี้ต้นอะไรอย่างนะน้อง
ล้อรถ ว
แล้วค่ะอยากจะขอต้นน้อยๆนี่ไปปลูก
างเป็นบันไดเนิน
ขอต้นน้อยๆนี่ไปปลูกที่
มาได้ ต้องไปขอทุเจ้า
ได้เด้อ พี่ได้เด้อ
เป็นของวัด
อย่าเอาไปเด้อ เดี๋ยว
ดูข้างหลัง ข้างหลังถึงกับคานเลยนะคะ FC ทุกท่าน
เออ
มาใกล้ถึงแล้วค่ะ อึดใจเดียวนะคะ
ห้ามถ่ายคนข้างหน้าเนอะเพราะมันกึ่งก้น
โอ้ย หอบนะคะหอบเลยนะคะ ว้าว เหงื่อเต็มเลย
พี่น้อยเก่งมากเลยอ่ะ
สุดยอด ต้องการยาดมไหม <laughs> นะคะ ไปเลยค่ะใกล้ถึงแล้ว
น้อยเก่งมากอ่ะ
พี่วอน ไหวไหมคะ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหวมาถึงปานนี้ละ
นิดเดียว
อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
พี่น้อยบอกว่าพี่ว่าขึ้น ต้นนั้นมา ต้นอะไรนะ
แล้วก็มาถึงแล้วค่ะจุด รอยพระพุทธบาท พระพุทธบาทสี่รอยเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ชมวิวกัน นะคะมาถึงแล้ว มาเพิ่มกันเหงื่อ
นี่ถอดรองเท้าด้วยนะ
ดูวิวข้างล่างนะคะ วิวข้างล่างสวยมากมาก ไป
อยู่ข้างบนที่มันได้จ้ะ
เนี่ยค่ะ สี่รอย อธิษฐานจิตไปพร้อมกันเลยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็ไปไหว้ข้างบนกันค่ะ นะคะดูวิวข้างล่างสวยงามมาก ขอขึ้นไปไหว้ นี่นะคะจะเป็นรอยพระพุทธบาทสี่รอย ถวายสักการะ สาธุสาธุ สถานที่ก็อยู่บริเวณวัดห้วยบงหรือวัดขุนบง อำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง สันกำแพง นี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่นะคะ รอยพุทธบาทสี่รอย สาธุสาธุ ถวายปัจจัย ถามว่าหิวข้าวนะไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่นะ เนาะ
ดูเผื่อพี่น้อยดิ
มาแอบดมยาดม นะคะดูวิวข้างล่างนะคะ วิวอากาศดีมากค่ะ อากาศปลอดโปร่ง
ถือทิชชู่เช็ดเหงื่ออะ
ค่ะก็ขอจบกันเพียงแค่นี้ขอติดตามรับชม จากช่อง TAM 99 Channel ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ